โลกหมุนให้เรามาใกล้กัน โลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวัน เรื่องราวดีๆมีมากมาย พวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today.
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับพบกันยามเช้าวันนี้ครับตรงกับเช้าวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่กับรายการ Air Force Today นะครับรายการที่นำเสนอข่าวและสาระความรู้เข้าถึงทุกเหตุการณ์ไปกับกองทัพอากาศเพราะโลกใบนี้อยู่ใกล้คุณวันนี้ผมนาวากาศเอกวีรชนนรานุชครับผู้ชมสามารถติดตามรายการได้เป็นประจำทุกวันเลยครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับผ่าน สี่ แพลตฟอร์ม ช่องทางแรกครับเป็นสถานีโทรทัศน์ในเครือข่ายของกองทัพอากาศ ไอ พี ที วี ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที เอฟ ดอท ไลฟ์ ช่องทางที่สองนะครับเป็นช่องทางเคเบิลทีวีของกองทัพอากาศช่องทางที่สามครับสถานีวิทยุในเครือข่ายของกองทัพอากาศทั่วประเทศถ้าในกรุงเทพและปริมณฑลก็คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์และช่องทางที่สี่ครับเป็น Facebook Live ผ่านทาง RTAF Channel ครับเช้าวันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญคนพิเศษที่สำคัญที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษต้องเรียนให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทราบนะครับว่ากองทัพอากาศนั้นถือว่าเป็นกองทัพที่มีความทันสมัยในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะครับภาษาอังกฤษจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่านอกจากใช้ในเรื่องของการทำงานและยังใช้ในเรื่องของการฝึกร่วมผสมอีกด้วยครับวันนี้ผมไม่รอช้าครับเพราะว่ามีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของโครงการทดสอบภาษาอังกฤษแบบใหม่ของกองทัพอากาศครับก็ได้เรียนเชิญท่านพลอากาศโทเสกสรรชัยมาศเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารอากาศมาร่วมคุยในรายการครับสวัสดีครับพี่วาโก้ครับ
สวัสดีครับดรบูครับสวัสดีครับ
ครับอีกท่านหนึ่งครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ภาษาของกรมยุทธศึกษาทหารอากาศครับนาวากาศเอกหญิงนะครับโสระยาเอี่ยมสมุทรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ให้เกียรติรายการวันนี้เดี๋ยวต้องให้พี่ปะโก้เล่าให้ฟังครับว่าเอ๊ะความสำคัญของการใช้ภาษาอังกฤษของกำลังพลกองทัพอากาศนะครับณปัจจุบันนี้ครับมีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนครับพี่ปะโก้ครับ
อย่างแรกครับเรื่องภาษาอังกฤษนี่ก็ จะเป็นส่วนสำคัญอันหนึ่งที่ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศได้
อืม
ให้นโยบายกับกำลังพลไว้เมื่อวันที่
ครับ
สิบเอ็ด
อืม
ตุลาคมที่ผ่านมานะครับในเรื่องเกี่ยวกับการ
ครับ
เพิ่มพูนทักษะ
ครับ
ความสามารถของข้าราชการหรือกำลังพลของทัพอากาศให้ให้มากขึ้น
อืม ครับอืม
นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาษาอังกฤษ
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ อยู่ในความเจตนารมณ์ของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศด้วยกันแล้วก็
อืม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 
ส่วนเรื่องเรื่องความสำคัญทั่วๆไปเนี่ย ผมว่าทั่วๆไปก็น่าจะเข้าใจครับ <coughs> โดยเฉพาะของ
ครับ
กองทัพอากาศเราเองเนี่ยที่
อืม
เรา เราอยู่กับเทคโนโลยีอยู่กับวิวัฒนาการแล้วก็อยู่กับ
ครับ อืม
สารสนเทศในระดับนานาประเทศนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะไปสู่โลกภายนอก
ครับ ครับอืม อืม
ภาษาอังกฤษก็จะเป็นสื่อสารอันสำคัญที่จะทำให้คนของเราได้มีความพร้อมแล้วก็
ครับ อืม
การ ไปสู่สังคมภายนอกเขา
ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการทดสอบหรือว่า พัฒนาความสามารถด้านภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ
ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ให้ทุกๆคนที่เป็นข้าราชการทหารอากาศเนี่ยตื่นตัวอยู่เสมอ
อืม อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรต่างประเทศ
อืม
ที่เราต้องส่งคนไปทุกๆปี
ครับ
ในทุกๆทุกๆระดับนะครับแล้วก็
อืม
การไปดูงานศึกษาดูงานต่างๆนะครับแม้กระทั่งในภายในประเทศเราเองเนี่ย
อืม ครับ อืม
เรื่องการที่จะเข้าสู่หลักสูตร ทหารอาชีพไม่ว่าจะเป็น
ครับ
โรงเรียนผู้ฝูงหรือว่า
อืม
โรงเรียนเสนส
อืม
แล้วก็วิทยาลัยการทัพอากาศเนี่ยเราก็จะมีการวัดความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับโดยโดยประจำ
อืม อ๋อครับอืม ครับครับ
นะครับ
แล้วก็เราจะเห็นภาพของการฝึกร่วมผสมนะครับ ของกองทัพอากาศกับมิตรประเทศนี่ก็หลายฝึกเหมือนกันนะครับพี่กับกุ้งครับ
อันนั้นต้องใช้จริงนะครับใช้จริงคือถ้าถ้าเราถ้าเราด้อยในเรื่องของขีดความสามารถด้านภาษา
<laughs> เออ ครับ
เราก็อาจจะได้ประโยชน์ไม่ได้ไม่เต็มที่แต่ถ้าเรามีความเชี่ยวชาญหรือทักษะเรามากขึ้นเนี่ย
อ่า ครับ
เราก็สามารถที่จะตอบโต้เขาได้ในทุกกรณีแล้วก็
อืม
การต่อรองหรือว่าการเรียนรู้อะไรต่างๆร่วมกันเนี่ยก็จะได้ประโยชน์สูงสุด
ครับ อืม ครับอืม
นะครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ ก็พอจะมองเห็นภาพนะครับ จากนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ ที่ต้องการเน้นนะครับ ในการเพิ่มพูนทักษะความรู้ความสามารถเรื่องของการติดต่อสื่อสารของกำลังพลโดยเฉพาะภาษาอังกฤษให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น และก็ความสำคัญกับเรื่องของการทำงาน ที่จะต้องติดต่อสื่อสารนะครับ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมถึงนะครับ การเข้าเป็นนักเรียนในฐานะนักเรียนหลักสูตรต่างๆ ก็ต้องมีการทดสอบภาษาอังกฤษเหมือนกัน นี่ต้องถามท่านผู้อำนวยการศูนย์ภาษานะครับ ในฐานะผู้รับผิดชอบหลักนะครับ ว่า
ค่ะ
เอ๊ะนะครับ ในเรื่องของการทดสอบภาษาอังกฤษเนี่ย ของเดิมกับของเก่า มันมีความแตกต่างไงถึงจะต้องมีการปรับโครงสร้างปรับโครงการในการทดสอบกันใหม่เนี่ย
เอาถ้าจริงๆเนี่ยคือไม่ไม่ไม่แตกต่างเลยนะคะ
ไม่แตกต่างเลยเหรอครับอืม
เหมือนกันค่ะ คือสอบร้อยข้อเหมือนกันนะคะฟัง
ครับ
หกสิบ ข้อ
ครับ
แล้วก็ใน reading part เนี่ยคือมี สี่สิบ ข้อ
อืม
เพียงแต่ว่าระยะเวลาสอบนานขึ้น สอบนานขึ้นจากชั่วโมงหนึ่งเป็นชั่วโมงครึ่ง
อืม เป็นชั่วโมงครึ่งเลย
เป็นชั่วโมงครึ่งเพราะว่ามันอาจจะต้องมีเนื้อเรื่องหรือ passage ให้อ่านมากขึ้นเพื่อให้ไต่ระดับ
อืมอืมอ่า
เพราะว่าในการสอบครั้งนี้เนี่ยถ้าจริงๆก็คือเราใช้คำว่าเป็น
อืม
อาร์ ที เอ เอฟ
อ่า
English Test นะคะ
ชื่อว่า อาร์ แท็บ English Test นะ
ค่ะหรือจะพูดกันสั้นๆว่าเป็น อาร์ ที เอ เอฟ Test เพราะว่าตอนนี้เราเป็นของเราเอง
อ่าครับ แต่ก่อนเรารู้จักกันคือ อี ซี แอล อ่า
ใช่ค่ะ อันนั้นคืออันนั้นก็คือกว้างมาก
อ่า เออเออ
มันเป็นแบบสอบหรือเหมือนเราแซวว่าสอบจอหงวน เพราะว่าผู้สอบไม่รู้จะอ่านตรงไหนแต่ว่าอันนี้ของเราเนี่ยอิงตามกรอบ
<laughs> ครับ
ซี เอฟ อาร์ คือเป็น common นะคะ common European นะคะ of reference นะคะคือเป็นกรอบอ้างอิงที่
อืม ครับ อืม
วัดความสามารถนะคะทางภาษา
อ่า อืม
ทักษะการใช้ภาษานะคะของผู้เข้าสอบ
อืม อืม อืม
ซึ่งตามการประเมินของกลุ่มสหภาพยุโรป
ครับอืม
ซึ่งในกระทรวงศึกษาธิการและทบวงก็ใช้หลักเกณฑ์นี้เหมือนกัน
อืม ครับ
ซึ่งในการนี้ก็คือเราก็จะแบ่งกันเขาเมื่อสอบแล้วเนี่ยจะออกมาเป็น
อืม
สาม ระดับ
โอ
วัดคือ้เป็น beginners ก็คือระดับต้นระดับกลางก็คือเป็น intermediate แล้วก็สุดท้ายก็เป็น
ครับ อืมอืม ครับ
advanced นะคะ
อืม
ในแต่ละระดับเนี่ยก็จะเป็น A B C
อืม อืม
เอ วัน
อืม
เอ ทู นี่คือระดับต้นนะคะพอระดับกลางเป็น
อ่า ครับอืม
บี วันบี
อืมอืม
ทู นะคะพอขั้นปลายก็เป็น
อืม
ซี วัน แล้วก็ ซี ทู
ครับ ก็คือมีสามกลุ่มใหญ่ๆ อืมอืมอืม
ใช่ค่ะซึ่งแต่ในของกองทัพในกองทัพของเราอะค่ะ
อืม
ก็จะเราแค่วัดแค่ ซี วัน
ครับ
จาก เอ วัน ถึง ซี วัน เพราะว่าแค่ ซี วัน นี่คือเป็น native like แล้ว
อืมอืม
คือต้องเป็นเจ้าของภาษาแล้วค่ะนะคะทีนี้ก็เราก็มาดูว่าในแต่ละระดับเนี่ยอย่าง
อ๋อครับอืม ครับ
เอ วัน เนี่ยคือจริงๆพอเรารู้จำเข้าใจก็จะเข้าใจท่องได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแบบสั้นๆ
อืม
Good morning how are you I'm fine thank you ที่
ครับ อา beginner เลย เออ
beginner เล็กๆต่อแตะเราไปเลยนะคะ
ครับอืม
เราก็จะไต่ขึ้นไปพอ เอ ทู เสร็จปุ๊บทีนี้นอกจากข้อความที่เราใช้ทุกวันแล้วที่เรา
ๆครับอืม
ท่องจำได้แล้วเนี่ย
อืม
เราเริ่มใช้ในข้อความที่เราสิ่งที่เราชอบได้คือ
อา
มันก็ขยับเลเวลนิดนึง
อย่างน้อยก็อธิบายประวัติตัวเองได้เยอะขึ้น
ได้
เออ
ถูกใช่ค่ะแบบนี้เป็นต้นนะคะพอเริ่มแสดงความคิดเห็นได้ปุ๊บ
อืม ๆครับ ครับ
ก็เริ่มเข้า บี วัน แล้วค่ะ
อืม
บี วัน ก็อาจจะเป็นแสดงความคิดได้กว้างขวางมากขึ้น
ๆ ครับอืม
สามารถพูดในเรื่องที่ตัวเองเกี่ยวข้องได้ได้ดีนะคะ
ครับอืมอืม
พอบี ทู เริ่มเป็นธรรมชาติละ
อืม
อันนี้เริ่มคิดวิเคราะห์บ้ายบ้า
มีความซับซ้อนขึ้นมาอีกหน่อยอ๋อ
ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงซึ่ง band มันก็จะแบ่งอย่างนี้นะคะพอต่อไปเสร็จปั๊บนะคะพอเป็นเข้าเป็น
เออๆครับอืม
C ซี วันซี
ครับ
วัน นี่ก็คือโอ้ใช้ความคิดอย่างกว้างขวางแสดงความคิดเห็นได้
อืม อา
แล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็เกือบจะเหมือนเจ้าของภาษาอยู่แล้วค่ะซึ่งเราก็แบ่งมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเพียงแต่ว่าชื่อมันเรียกแตกต่างไปวิธีวัดก็จะไม่ได้วัดว่าเราฉลาดมากฉลาดน้อยแต่จะวัดว่าไอ้ทักษะภาษาที่เราเรียนมาเนี่ย
อืม ๆๆ เออ ครับ อืม ๆ ๆๆ
มันอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะพออยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บออก
อื มๆๆ
เอ วัน แล้วถ้าฉันจะพัฒนา
อืม
กองทัพเราเนี่ยข้าราชการจะพัฒนาไปอย่างไรเพราะเมื่อก่อนเนี่ยสอบได้คะแนนศูนย์ห้าสิบแล้วจะไปดูตรงไหนต่อมันกว้างมากแต่ถ้าตรงนี้เราเป็น
อืม อืม อา
เอ วัน เรารู้แล้วว่าอ้าวฉันอยากจะไป
อืม
เอ ทูนะตอนนี้มันกำหนดด้วยว่าความสามารถทักษะตำแหน่งของเราหน้าที่ของเราน่าจะไป
อา ครับ อืมอืม
เอ ทูเราจะไปอย่างไร
อืม ๆๆฟังท่านผู้อำนวยการศูนย์ภาษาเล่าให้ฟังเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการเจาะลึกเป็น part ๆ ไป
ใช่ค่ะ
ทำให้เราเห็นนะครับระดับตัวเองว่าเราอยู่ตรงไหนจะพัฒนาต่อไปอย่างไรนะครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ท่านเจ้ากรมได้ลองสอบบ้างหรือยังครับ
ผมยังยังอยู่ในช่วงของการทำความเข้าใจกับโครงการนี้ของของทางศูนย์ภาษานะครับก็คือคือคือผมอยากเรียนกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่า
อา ครับอืม
การแบ่งระดับทักษะความชำนาญของภาษาเนี่ยหรือพัฒนาการของภาษาในแต่ละระดับอย่างเงี้ยเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
มันจะมีผลในเรื่องของการเปลี่ยน
อืม
ความคิดหรือว่าเปลี่ยนทัศนคติของของคนที่
อืม
ทั่วๆไปที่มีมีต่อการ
ครับ อืม
พัฒนาตัวเองด้านภาษาอังกฤษ
อืม
ว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด
อืม
เพราะเรามีเลเวลในการพัฒนาจากระดับ เอ วันเอ
อืมอืม
หนึ่ง นะครับไปสู่ เอ สอง
อืม
แล้วก็ค่อยยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกถ้า
อืมอืม
อันนี้คือพัฒนาการมันจะเป็นไปตาม ขีดความสามารถที่เราที่เราใส่ใจแล้วก็เราตั้งใจ
ครับ อืม
ผมคิดว่า
อืม
กำลังพลของกองทัพอากาศเนี่ย
อืม
เราสามารถพัฒนาได้
ครับ
เหมือนกับถ้าถ้าเราเอาไปใช้กับน้องที่เป็นนักเรียนทหารระดับนักเรียนจ่าอากาศ
ครับ
แล้วมีพัฒนาการขึ้นมาเนี่ย
อืม
ผมว่า ระดับอื่นๆที่ที่มากขึ้นเนี่ยก็จะพัฒนาได้เช่นเดียวกัน
อืม โอ้ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นเป็น เขาเรียกมิติใหม่ของการการจูงใจให้คนมาสนใจภาษาอังกฤษ
ครับ เออก็เหมือนกับเป็นการใช้กลยุทธ์จากง่ายๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วค่อยๆไต่ระดับยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทีนี้นะครับถ้ากำลังพลของกองทัพอากาศซึ่งไม่ได้มีแค่เฉพาะที่ตั้งดอนเมืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่ที่โรงเรียนการบินกองบินนั้นตั้งแต่จังหวัด
ค่ะ
จะช่วยกับการพัฒนาถ้าสนใจจะทำยังไงครับ
เอ่อทีนี้เราต้องแบ่งออกก่อนนะคะกลุ่มเป้าหมายนะคะสำหรับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราก็จะแบ่งมีทั้ง
ครับ
onsite ออนไลน์ในที่นี้
อ๋อมี onsite ออนไลน์อืม
ค่ะก็เพราะว่าในกองบินเนี่ยก็จะมีเขาเรียกครูภาษาประจำกองบินอยู่แล้วรวมทั้งเวรการบินเราด้วย
อืม ครับ ครับ
ก็จะมีเข้าเข้าคลาสเรียนสำหรับใครที่ไม่สะดวกตอนนี้เนี่ยเราก็แนะนำกันไปแล้วค่ะว่าเราใช้
อืม
บี บี ซี
อืม โอ้ บี บีซี
Learning English
เลยเหรอฮะอ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็เอาสิ่งที่มีอยู่มาใช้ก่อนนะคะซึ่ง
ครับอืม
ใน จะเห็นว่าใน บี บี ซี เนี่ยเขาจะแบ่งระดับไว้เลยเอ
อืม
วัน เอ ทู บี วัน บี ทู นะคะเราก็ศึกษาตามระดับได้
อืม นี่อยู่ที่ไหนก็เรียนได้อืมอืม
อยู่ที่ไหนก็เรียนได้แต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยมันไม่พอไม่ถูกไม่ไม่ไม่ถูกจริต
ครับ
เราก็จะมีเว็บไซต์อื่นๆอีกซึ่งเขาก็แบ่งตามระดับเช่นเดียวกันค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็มีตำรานะด้านหลังของตำราปัจจุบันเนี่ยข้างหลังจะแบ่งระดับเลยว่าเล่มนี้สำหรับ
ครับ
เอ วัน เอ ทู
อืมอืม
เนี่ยค่ะ
ในในทางปฏิบัติ
อืม
ทางศูนย์ภาษาเขาก็จะมีรูป รูปแบบของการปฏิบัติเช่นคือ มุ่งสู่กลุ่มบุคคลที่มีความสนใจ
ครับ
<coughs> หรือ กลุ่มบุคคลที่ มีโอกาสในการที่จะนำไปใช้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีแผนงานโครงการอะไรต่างๆในระดับต่อไปที่จะจะ
อืมอืม
ส่งไปถึงหน่วยหน่วยต่างๆของกอ
ครับ ทีนี้จะจูงใจกำลังพลยังไงดีครับพี่ปากู้ครับ
ผมว่า นอกจากเป็นนโยบายของบทอแล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ทุกๆคนควรจะได้หันมาใส่ใจให้ความสำคัญเพราะเดี๋ยวนี้โลกมัน
อืม อืม
worldwide ทั้งหมดละ
ครับ
ไม่ว่าจะเราไปหาฝรั่งฝรั่งมาหาเราเนี่ย
อืม
หรือไปกับเพื่อนมิตรประเทศใดๆก็แล้วแต่มันต้องใช้ภาษาอังกฤษ
ครับ อืมอืม
แม้กระทั่งสื่อการ ต่างๆสื่อโซเชียลอะไรพวกนี้
ครับ
เราเข้าหาแหล่งข้อมูลอะไรต่างๆแล้วก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม อืมอืม อืม ก็คือเป็นถูกบังคับนะฮะเออเออ
เพราะฉะนั้นเป็นเป็นความจำเป็นความจำเป็นโดยโดยสภาวะของสังคม
เออ
ใช่ค่ะ
โลกครับ
ครับครับ
มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเป็นเรื่องของยุคสมัย
อืม
แล้วก็พัฒนาการต่างๆที่ที่เป็นสิ่งแวดล้อมของโลกเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราหยุดหยุดอยู่กับที่แล้วเราไม่พัฒนาตัวเองมันก็
อืม อืม
เราก็ล้าหลังเขาอะครับ
โอ้โหนี่คือวิธีคิดของผู้บัญชาระดับสูงกองทัพอากาศนะครับ
อืม
ที่ต้องการเน้นกำลังพลให้มีลักษณะเป็น growth mindset คือพัฒนาปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะฮะ อ้าว เมื่อกี้นี้ถึงเรื่องของการศึกษาผ่านออนไลน์
ค่ะ
ถ้านะครับมาเจอหน้ากับคุณครูล่ะฮะ มีไหมฮะ
มีค่ะ ก็ในที่กองบินก็เหมือนกันค่ะ
อืม อืม
เราก็วางอย่างที่ท่านเจ้ากรมเรียนให้ทราบว่าวางแผนไว้สองแบบ
ครับ อืม
ก็คือเราก็ปูพรมเหมือนกัน คือหนึ่งก็มาเรียนที่ห้องห้องเรียน
อืมอืม
ทางอาจารย์ก็จะจัดหลักสูตรให้
ครับ
ว่าพอพอมาสอบวัดระดับเสร็จอ๋อเล่มนี้ เพราะฉะนั้นเอ
อืม
วัน ต้องต้องจัดระดับ คุณต้องต้องเรียนหนังสือเล่มนี้
อืม
สอนโดยหนังสือเล่มนี้เป็นต้นค่ะ
อ๋อ อ๋อแบ่งกลุ่ม แบ่งคลาสไว้นะครับ
แบ่งคลาสไว้แต่ที่สำคัญก็คืออยากให้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยค่ะ
อืมอืม อืม
ที่รู้ตัวว่าจะไป พี เอ็ม อี เนี่ยนะคะ
อืม
มามาร่วมสอบ
อืม
มาสอบ เพราะว่าจะได้เป็นฐานข้อมูลให้กับเราทางด้านคะแนน จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีระดับคะแนนเท่าไหนจะพัฒนาไปอย่างไร
อืม อืม อืมโอ้โหถ้า
อย่ากลัวค่ะ
ถ้าเปรียบกับผู้ป่วยเนี่ยเขาเรียกว่ามาคัดกรองก่อนนะฮะ ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน
เดิมเดิมเราอาจจะยึดติดในเรื่องของความคิดว่า
อืม
อาจารย์ศูนย์ภาษาเนี่ยไม่ไม่น่าคบ
<laughs>
<laughs> คบยาก
มาทีไรสอบทุกที
นะครับแต่ตอนนี้
เออเพราะพอเจอก็เจอหน้าสอบอย่าง
ตอน
สอบอย่างเดียว
เดียวเลยเออ
คือคือตอนนี้มันมันมันเปลี่ยนบริบทไปครับ
เลยค่ะ
ครับอืม
จากจากที่ท่านเคยเคยคุมสอบเราเวลาถึงเวลาอะไรเงี้ยแต่ละแต่ละคนเนี่ย
อืม อืม อืม
ปัจจุบันนี้นอกจากคุมสอบแล้วท่านก็ยังให้เป็น consult
อืมเป็นที่ปรึกษาอืม
นะครับเพื่อให้ให้ให้คำแนะนำอะไร
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ต่างๆในการที่จะใช้เครื่องมือใช้เทคโนโลยีใช้แอปพลิเคชัน
อืม
คือตอนนี้กลายเป็นว่าอาจารย์ศูนย์ภาษาเนี่ยพร้อมที่จะเสิร์ฟตรงถึงบ้าน
อืม โอ้โห
โดยผ่านแอปพลิเคชันอะไรต่างๆที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
นี่ นี่เป็นการทำงานเชิงรุกนะครับ ที่กระตุ้นให้กำลังพลของกองทัพอากาศเนี่ยได้ใส่ใจและสนใจภาษาอังกฤษกันมากขึ้น เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์พร้อม เห็นบอกว่าแต่ละกองบินก็มีห้องแลบเป็นของตัวเองหมด
มีมีห้องแลบเป็นของตัวเองหมดแนวทางเดียวกัน
อ่า อืม
ศูนย์ภาษาสอนแบบไหน จัดการเรียนการสอนแบบไหน ที่กองบินจัดเหมือนกันเราไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
โอ้เป็นมาตรฐานเดียวกันหมดทั่วประเทศนะฮะอ่า
ค่ะ
นะครับ
ตอนตอนนี้อยากให้กำลังพลกองทัพอากาศนะครับ
อืม
เป็นลูกนกครับ
ลุงนกเลย
อาอาปากนิดนึงเดี๋ยวทางทางแม่
จะป้อน จะป้อนเหยื่อ
จะจะป้อนเหยื่อให้ทางทางอาจารย์ศูนย์ภาษาจะหาเหยื่อมาป้อนให้
เออ อืมอืม
นะครับทีนี้เราแค่เหลือเหลือแค่อ้าปากแล้วก็
ครับ
เปิดใจรับนะครับเปิดใจรับแล้วก็จะเกิดการพัฒนาการขึ้นโดยโดยกลไกที่ที่ทางศูนย์ภาษาได้เตรียมไว้ให้แล้ว
อืม ครับอืม ครับ อาจารย์วาง เขาเรียกว่าอะไร คาดหวังนะ กับโครงการนี้ขนาดไหน
เราคาดหวังมากตั้งความหวังไว้มาก
อืม <laughs>
<laughs> ถ้าเราเราเราจะเจ็บมากไหมแต่ว่าแต่เราแค่ว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยเราเราเข้าใจว่าสอบอย่างเดียวแล้วจะพัฒนายังไง
อืม
ไม่มีแนวทางทิศทางที่แน่นอน
ครับ
ทีนี้เรามีทิศทางที่แน่นอนเราวางไว้ว่าปีนี้ทำอย่างไรปีนี้เอาใช้อันนี้ก่อนปีต่อไปเนี่ยอาจจะต้องใช้
อ่า อืม ครับ
บี บี ซี แล้วเราก็จะมี
อืม
Moodle
อืม
บทเรียนของเราเอง
อืม
ออนไลน์แล้วปีต่อไปเราจะพัฒนาไปจนกระทั่งคือปีที่ห้าเนี่ยเราคาดหวังว่าเราจะมีแอป
อืม
ดังนั้นเนี่ยคิดว่าพอมันมีแนวทางในการพัฒนาให้กำลังพลที่แน่นอนให้เขาจับต้องได้เนี่ยเราเชื่อค่ะว่ากำลังพลเราเนี่ย
ครับอืม ครับอืม
ต้องพัฒนาตัวเองอย่างน้อยๆเนี่ยนะคะเราหวังถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เพราะว่า ในภาษาอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็นทักษะสำคัญหนึ่งในทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ดังนั้นทุกคนตื่นตัวเรื่องนี้เพียงแต่ว่า
อืม
ยังหาเครื่องมือหรือ tool เนี่ยที่จะไปพัฒนาตัวเองอย่างไร
อืม ครับ
ให้มันเซิร์ฟกับความต้องการหรือว่าสิ่งที่เรากำหนดไว้ของกองทัพอากาศซึ่งก็มีอันนี้แหละค่ะเป็นบรรทัดฐานเป็นเครื่องมืออันเดียวกัน
อืม ครับ อืม อย่างน้อยวันนี้กำลังพลที่ฟังรายการอยู่หรือชมรายการอยู่ก็รู้แล้วว่าเลเวลเนี่ยมันเริ่ม เอ วัน เอ ทู บี วัน บี ทู แล้วก็ไป ซี วัน เนี่ยนะครับไม่น่าจะใช่เรื่องยากนะครับอ้าว
ค่ะ ไม่ยากค่ะ
เวลาจะหมดแล้วครับ ท่านเจ้ากรมครับ
เอ่อผม
ฝากเชิญชวนหน่อยฮะ
ผมอยากอยากเรียนอย่างนี้ครับ ยุคปัจจุบันผมผมว่าทุกๆหน่วยครับ
อืม
เราใช้กลยุทธ์ในการดำเนินการหรือว่าการบริหารจัดการแผนงานต่างๆของเราเนี่ย
ครับ
ในรูปแบบของ SMART
อืม
คำว่า SMART เนี่ยคือ S M A R T เนี่ย
อืม
นะครับ S คือเราเราดำเนินการในรูปแบบของที่มียุทธศาสตร์
อ่า มี strategy อืมอืม
นะครับมี strategy
อืม
นะครับมีมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็มีแผนงานที่จะดำเนินการไปเพื่อให้สำเร็จเป้าหมายได้
ครับ ครับ
นะครับ เอ่อ
M
M M ก็คือตอบโจทย์ความเป็นทหารอาชีพ
อืม อืม military
เราต้องมีความทันสมัยเราต้องพัฒนาตัวเองได้
อืม ครับ
นะครับ R
อืม
R ก็เป็นเรื่องของเอ่อ เรื่องของ research
ครับ
คือ คิดอย่างเป็นระบบกระบวนการดำเนินการอย่างเป็นระบบอย่างเป็นกระบวนการสมเหตุสมผลมีเหตุมีผล
อืม อืม ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็ T ก็คือเทคโนโลยี
อืม
เทคโนโลยีเนี่ยเป็นตัว เป็นตัวกำกับให้เราเนี่ยต้องปรับตัวเองเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีเทคโนโลยีในด้านการสื่อสารมีแอปพลิเคชันอะไรต่างๆขึ้นมาเราก็เอามาใช้เป็นประโยชน์
อืม อืม อืม
พัฒนาไปกับเทคโนโลยีด้วย
อืม อืม
ถ้าเราปล่อยเทคโนโลยีพัฒนาไปแล้วไม่ตามเทคโนโลยีเนี่ยเราจะตก
อืมอืม
ตกขอบ
ตกเทรนด์ตกเทรนด์
โอ้โห นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ เอาละครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านที่เกียรติรายการในเช้าวันนี้ครับ ก็ขอให้
ครับ
สวัสดีค่ะ
โครงการนี้ประสบความสำเร็จนะครับนะตามที่คาดหวังไว้นะครับ
ด้วยความยินดีครับ
ผู้ชมครับ นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจในเช้าวันนี้ครับ โครงการทดสอบภาษาอังกฤษแบบใหม่ของกองทัพอากาศ ที่มุ่งหวังพัฒนากำลังคนให้มีขีดความสามารถนะครับ เรื่องของการใช้ภาษาเรียกว่าสู่ระดับสากล และก็เป็นไปตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ
โลกหมุนให้เรามาใกล้กัน โลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวัน เเรื่องราวดีๆมีมากมาย พวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today.